น่าจะเป็นขนมอ่ะพี่เพราะวิลเลจแม่งอะไรวะ
อาจารย์ เอาอีกทีนี้เอาอีกทีนี้ชื่อด่านชื่ออะไรนะ
คานาลหรือขนม
เล่น16ตาชนะ 75% อะ
โอ้ยเหี้ยแบบ ยิ่งกว่าบ้านเลยเนี่ย
เหมือนคลิปที่แล้วนี่เหมือนคลิปที่แล้วนี่
เออ ไฟเรามันไม่มอดสักทีเหรอครับเหี้ยดับไฟให้กูดิ สัตว์เลย
เย้
ข้างหน้ามันตรงไหนวะปิงให้กูดิไอ้ที่มันเป็น
ไฟ ไฟอะไรยังไม่บอดวะไอ้เหี้ยไฟกูยังไม่ติดเลยนะ
ฮะมันมีแต่ตัวสองตัว พังไว้ไหมเหรอ
ยังไม่ฟัง
ไม่พังไว้ตัวหนึ่งมีตัวนึงเหรอตรงไหน
อยู่กับปากกูเลย
โอ้ยไหนวะ
เฮ้ยนั่นโดนหรือหมา
เอ้า
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยามเธอตื่นดวงตาสดใส
เหี้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วทัดโดนแล้วเหี้ย
อ่ะ
เออแล้วใครยิง
เอา
เฮ้ยเหี้ยจอดรูตรงนี้
กูซื้อไซส์อยู่เต่า
เออ
ตรงนี้ไม่ได้จอดไอ้สัตว์
เอ้ยมีคนจะรัด
เนี่ยมันอยู่ฝั่งไอ้เหี้ยทัดไอ้สัสเออกล้องนี้กล้องนี้ใช่
อันนี้อะไรเนี่ย
มันอยู่ตรงนี้เว้ย เนี่ยมันเคยอยู่ตรงตู้กดน้ำตรงเนี้ย
มันเคยอยู่เลย
แล้วก็มันฆ่ากูมันก็หนีวิ่งหนีไปห้องนู้นมันยิงกูวิ่งหนีไปห้องนู้นตอนนี้กูแพ้มัน
แล้วตอนนี้มันไปไหนแล้ววะ
เชี่ยเอามารู้หรือผีเนี่ย
น่าจะผีกูดูทรงละน่ากลัว
ฉี่ก็รั่ว
ไอ้ทัดปีทัดปีข้างหลังเอาเลย
ไม่
ตุ้ยมันฮะ แทงหลังมัน
อยู่ไหนบ้างวะเนี่ย
กระทืบมัน พี่มันเล่นไหมเนี่ย
ไอโฟ ไอ้เหี้ย
ผม
What the fuck
ผมก็จะตายแล้วครับพี่ดูเรื่องผมหน่อย
ห้องนาน
พี่ส่งคอให้ไหม
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ วิ่งออกไปหามันนะ
อยู่กูเนี่ยปุ๊บปับปุ๊บ
เชี่ยอะไรเนี่ย
เหี้ยทัดเอาไปบนเหี้ยอะไร
ฟังกล้องมึงดิฟังโดนมึงดิมันเหงาโดนมันเหงาโดน
อยู่ไหนวะเดี๋ยวกลับขึ้นมา
เล่นคอมพิวเตอร์รอดีกว่า
บอกคนมัน
โอ้ยเชี่ยมันวิ่งแล้วขึ้นไปบันไดแล้วไอ้สัส
ไปเลย
บันไดบันไดบันได
อ้าว
ไอ้เหี้ยเหี้ย
เอา
อ้าว
นะ
เหี้ยแล้วไง
แพ้มาแล้ว
ไม่ค่อยดีนะ
โลโล โลโล
มันทำเชิงหนาด้วยวิ่งลงไปขึ้นบันไดฝั่งนู้นด้วยไอ้ทัดบันไดมึงอ่ะทัด
ลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้ว ต้องไปบันไดฟัง
ไอ้ทัดบันไดมึงไอ้เชี่ยทัดมึงไปไหนมันขึ้นมาแล้ว
มีสอง
ปล่อยมันเข้ามาปล่อยมันเข้ามา
ไม่ไล่ที่อ่ะ
บันไดแดงบันไดแดง
เข้าไปแล้วไอ้สัส
กูเล่นมันเอง
ว่าใครจะรู้วะ
ก็บอกว่าบันไดหลังมึงไอ้เหี้ย
บันไดมึง
ตามตีโบอยู่ไอ้เหี้ย
เล่นมันเองเล่นมันเอง
เหี้ยก็บอกบันไดไอ้เหี้ยมีอันเดียวมั้ง
อืม
กูบอกว่าลากกู
ไม่ก็บอก
แรมแรมอยู่เนี่ยกู อัดยิงให้หน่อย อืม
หน้าบันไดสามตัวโซฟีโนแมสเอส
ฮะ
มีอีกตัวปะ
มี
โปรเชื่อมั่นในทีม
เชื่อพี่
ไม่โดนใครเลยสัก
โดนของผม
โอ้สูตรสแกนกูดูสแกนมีโดนอยู่แถวนี้
เนี่ยแตกแล้ววะ
ยังเล่นไม่จบที่เอ้ยเอ็ดโคตรโลเอ็ดโคตรโลอยู่นอกอยู่ข้างนอกโลมาก
โนแมส
ดูได้ไหมล่ะ
กูผิดอะไรเนี่ย
ๆไม่ใช่ปืนแบบ สบาย
เฮ้ยมาดูเข้ามาดู
อีกตัวหนึ่งอยู่ทางลงข้างล่างอะ มั้ง เห็นโดน
ใคร
ทางลงข้างล่าง
วิ่งเข้าไปในห้องน้ำ
ใครจอดเนี่ยกลัวมันไม่เห็นกูเหรอ
ทางลงข้างล่างไหนวะ
เออหาห้องใน
ไม่ตอนแรกอ่ะกูโดนโนแมสกระเด็นมาพังไง
ลองดู
บันได
กลับไปเล่นซ้ายดีกว่า
เสียงเลย
ยามเธอตื่น
โนแมสโนแมสปิงสอง
แอร์แจ๊บเข้ามาแอร์แจ๊บเข้ามาแอร์แจ๊บเข้ามา
โอเคโอเคแปลว่าอยู่ด้วยกันได้ป่ะ
อยู่พวกกู
อยู่
สองตัว
ไม่ดีเลย
ข้างกูเนี่ยอยู่ข้างกูเนี่ย
โอเคโอเค
มันไปทำอะไรข้างมึงวะ
เลี้ยวหูกูมั้งไอสัตว์
ดูดนมวะ
เข้าไปห้องน้ำแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยไวเหลือเกิน
เข้าไปห้องน้ำ โล
อืมมันให้คมจัดเชี่ย
โอ้โห
ห้องน้ำเหรอ
เออ
ห้องน้ำโนแมส
เออ
กูไปให้คมจัด อืม แม่งโคตรเอาไอ้เชี่ยเนี้ย
มันเข้าห้องขวาเมืองไปแล้วป่ะที่ถึงคนเดิน
ใช่
ไอ้ท้าตรงนี้โดนนะมันคมมากกันเว้ย
เออ
กูบอกแล้ว
ฮะ
จากใจนักเลงเก่า
ไอ้เหี้ยกูหันหลังไอ้เหี้ย
หาด่านแจกเล่น
โนแมสยังอยู่ในห้องน้ำอยู่
กูผิดอะไรเนี่ย
เข้าน้ำไปอีกอะ
มันยังไม่ตายเหรอ
เฮ้ยกับดักเยอะกับดักเยอะกับดักเยอะ
อ่า
แอบอยู่แอบไปแอบไป
เดี๋ยวญี่ปุ่นมันก็จะ
บอกให้แอบไปสัตว์อินโฟมันแน่นโอ้เชดบรคานาลหรือขนม
เดี๋ยวจะสู้ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ย20 ปีเว้ยเราต้องชนะ เฮ้ยมาแล้วนอนแล้ว ตั้งแต่มันง่วง
โอ้โห
แฮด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 
อะไรนะ
โอ้ยรู้ชื่อหลอกตัวเลย
เฮ้ยแฮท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  ร้อนบวก
มีอะไรอีกตัวหนึ่ง
ซีโฟ
สวย
มูด
ไอ้เหี้ย
วันที่อย่างเฮือนอ่ะ
เฮีย
รู้จักลอนระเบิดขวดไรสัตว์ บึ้ม
โดนเนี่ย
เหี้ยเด็ก
เฮ้ยเฮ้ย
ย่อ
มีเฮียร้อนยอดด้วยเหรอนี่โคตรแบดอ่ะคานาลหรือขนมยามเธอตื่น
เฮ้ยตรงนี้ทำไมเป็นโล่งแปลก
ดวงตาสดใส
ๆเอาแล้วขึ้นมากันทำอะไรกันอ่ะ
แน่นเลยละ
เอา
เอ้า
โอ้ไม่นะอูด
ไม่
ขึ้นมาไม่บอกว่ามีบัสซี่อ่ะเฮีย
กูไม่ได้ขึ้นทางนั้น
โอ้
อ๋อมึงขึ้นไปทางหลังคาเหรอไอ้เหี้ย
เออ
แม่งโดนกูโดนซิวไปแล้วไอ้เหี้ย โดน
มาวุฒขึ้น
แต่ยี่
กูไปข่มขืนเนี่ยสัส
พร้อมกันใครจะโดนปาดหัว
อ่ะ ไม่โดน
นี่ไงโดนปาดหัว
เยโด ยามเธอตื่นอ้าว
อ้าวอ้าว อ้าว
เฮ้ยมีไอ้สัตว์
อ้าว กันอะไรดีเตา
ที่ไหนวะ
ไม่ใช่
จะแฮกจะแฮก
ชั้นสอง
ไอ้อยู่หน้าต่างไกลๆแบบไกล
ไม่เปียกเลย
นู่นเลย
แค่หน้าต่างไม่เป็นไร
นะ
หน้าต่างไม่เป็นไร่
ไม่ใช
แฮกละแฮกละแฮกละ เสร็จกู
ฮะ
ระเบิดไหน ไอ้เหี้ยท้ายแล้วมึงไม่มาเล่นแล้วเชี่ยดิ
พังแล้วหรือ
ได้จอดได้
เอามึงก็ต้องไปพัง ไปจอ
ล้มแบนดิตล้ม
แบตเตอรี่พังแล้ว
แบนดิตล้มแบนดิตล้มเอาเลย เอาเร็วๆดิ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ย
กดโทรศัพท์แล้ว
เฮียมันเจาะไม่ได้เนี่ย ยิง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 
เหี้ยแม่งสายฟ้ากูด้วยไอ้สัตว์
แฟดเข้า สองลูก โอ้ขาดตัว
โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
สายฟ้าหมดเลยว่ะเหี้ยไม่ดีแล้ว
ช่วยกูด้วย
ใครอะพี่ใครวะ พี่นอนไปช่วยได้ไหม
ลุกไปสับนอนหาพ่อ
อ๋อ
อ้าวไอ้เฮียไปเจอกูงั้นนะ
ดูกล้องนี่เนี่ยกล้องมันยิงทิ้งหมดแล้วเหรอวะ
หลังระเบิดหลังระเบิดหลังระเบิด
แปดปีก แปดปีก
หลังบอมนะ
แปดปีก
ไม่โคมคุย
ไปเปลี่ยนที่เข้าดรอประเบิด
อุ้ย
เอ้าเต๋าเฮียบันไดเขียวเพื่อน
ไม่เกี่ยวว่ะ
บันไดเขียวไม่ใช่บันไดแดงเหยียบอีก
วันนี้แดงเก๋า
หอยเหี้ยแม่งเยอะจัดตอนแรกมันอยู่ตรงเนี้ยมันหายไปแล้ว
ก็ไปบันไดเขียวไง
โอ้โหนอนคา
บอมอย่างบอม ขวามีแน่
โดนแน่มันโดนแน่
ฟอสในไซต์
ออกไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
มึงเยอะไปไหนวะเหี้ยจะตายหาแล้ว
เปิดตีนด้วย
เบนดิตในไซต์
อย่างนั้น
หลังกำลังมา ชั้นหนึ่งปิงสอง กำลังย่องมาเลยพี่
เอา
เฮ้ยมึงรอดได้ไงวะ
เอา
วิ่งครับวิ่ง
เฮ้ยเอาว่ะกูเล่น Valorant ว่ะ กูเล่น Valorant ว่ะ โอ้โห
โอ้โห
ไม่รู้เลย
ใจเย็นเนาะมึง
โอ้ยเหี้ยใจเย็นจัดสัตว์ เหี้ย
อ๋ออ๋อ
แล้วระเบิดกูอยู่ข้างนอกอะนะ เอ้า
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเลื่อนจัดเลย
กระโดดลงไปกระโดดลงไปเลยกระโดดลงไป
แตก
กลับไปให้มันยิงเหรอ
เอาให้ไปยิงเถอะไอ้สัตว์
คานาลหรือขนม
หาระเบิดดวงข้างกูเพื่อน
กูเข้ามาตั้งนานแล้ว
อ่ะทีนี้อยู่บน
มั่วนี่หว่า
ถือลูกซองอะไรเงี้ยดักกู
ครับกูบอกให้มึงไปล่าให้กูหน่อย
อยู่ชั้นสองอ่ะวุฒ
ใช่เดี๋ยวไปแล้วแหละไปที่อื่นแล้วไอ้เหี้ยแต่ defuse drop กลางทุ่งเลย
มันแค่ยิงมันให้หมดวุฒยากเลย
เก่ง
ผมกับพี่วุฒิตายแล้วไง
ของคือไม่ได้หรอก แม่งเยอะจัด
เราไม่มีโดนแล้วด้วยไอ้เหี้ย
เยอะไปหมดไอ้เหี้ยตรงไหนก็
โอ้โห
สมมติมันอยู่ชั้นสองโอ้โห
นี่กูก็มองไม่เห็นเลยสัตว์
ใช่ปะ มาจากไหนไม่รู้เนี่ยเต็มเลย เอาไงครับผม มาแล้วเพื่อน
เอางี้เลยแล้วกันนะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันวิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
กูว่าไม่ใช่ละไอโนเอเอแทงเนี่ยกูไม่ใช่ละ
เอา
ไม่ใช่ละแค่วิ่งผ่านหน้ากูตายได้เลยอ่ะ
เลือดมันเยอะกว่าไอ้สัตว์
คานาลหรือขนม
เมื่อกี้แฟดมาจากไหนวะ
กูว่ามันอยู่ทางเดินมาเต่า
เฮ้ย มีทางเข้าทางเดินละ
ไนตี้อ่ะ
ฟิก้าฟิก้านะผม
เหลือโดน เหลือโดนฟอเรสตัวหนึ่ง
หน้าโฟเลยเหรอ
อืม
หน้าโฟเลยเหรอใกล้มากเลยนะ
เออ เออโคตรใกล้อ่ะจะจูบกันเยอะ
ยิงยิงยิงแฮกมัน
พี่น้ำแข็งให้ฟอ
กินข้างหน้าโผล่ทางนั้นเหรอคนไหนน่ะ
เออ
เฮ้ยเมนเข้าเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ย ไนตี้ไนตี้
กระเป๋าโอ้ แล้วตัวจริงก็เข้ามาแล้ว แล้วก็ตาย ไม่ใช่ตัวจริงคนละตัวนิชิโร่
โผล่โลอยู่โลอยู่โลอยู่โอ้ยโอ้โหโลอยู่โลอยู่ซึ่งหลอด ทำเลยวิ่งวิ่งชักกระสุนลงไปบันไดด้านล่าง
ไม่ตาย
อยู่กับกูตัวอยู่กับกูตัวเจ็บมาก
เออ
กูก็เจ็บเหมือนกัน
เฮ้ยอยู่นี่
โอ้โหเชย
อยู่ไนตี้ตัวหนึ่งไนตี้ตัวหนึ่ง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
กูอยู่เจกิ๊กเจกิ๊ก เนี่ย
ไนตี้เราไนตี้เออ
เฮ้ยเจ็บทุกตัวเลยเนี่ยเจ็บตัวเดียวเลย
แล้วกด
เออเข้าอีกไตไปแล้วด้วยครับเข้าอีกไตไปแล้วเออระวังนะ
ไอ้ตัวนี้ไม่เจ็บอ่ะไม่รู้
แล้วก็จอย
ตัวปลอมเนี่ย
เออ
มาเจกิ๊กเพื่อน ไม่ได้ตอนเพื่อน แต่ว่า ไม่มีแต่ตอนในแบบ
อ้าวมึงเอากับมึงมาวะ
ถ้าจะดัน ดันเป็น เห็นหัว กว่า
เฮียกูดวงแม่งดวง
ฟอสจริงนะเมื่อกี้ฟอสด้วยนะ
กลัวอาร์ตเพื่อน
อย่าบอกว่าเธอ
มันเล่นซ้ายบนไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยโอเคมันเล่นซ้ายล่างกูจบละลาก่อน
เอา
เอา
ฮะ
ยอมง่ายจัง
ชีวิตไม่เศร้าจังวะ
เฮ้ยเอา
ไอ้สัตว์กูไม่เล่นแล้วจอเจอเหี้ยอะไรแล้วสาระว่ะเล่นจอดีกว่าเข้าไปเล่นบันได
เอ้า
แรมไง
เอ้า อะไรของมึงเนี่ยเต่าเป็นไบโพล่า
ใจเป็น
การมึงหัวแตก
มีบันไดเซ็ตของไหมอันนึง
เอออย่ากูไปเล่นบันไดนั่นละ ไม่แตกว่ะอาซามิดูอยู่อาซามิดูอยู่อาซามิดูอยู่
อยู่ชั้นล่างให้หน่อยดิ
ไม่มีโดนแล้ว
มี อยู่บันไดตัวหนึ่งอะ
เฮ้ยห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำ อุ้ย
เอา
อืม
อาซามิปิดไปละ จอดนะ เหี้ย
โดนอะไร
สวัสดีครับ
เอ้า
มาเลยนะ
เอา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 
ไหนอะ
ตาแตก เอ้ากูโดนเตะแบบตอนว่า
โอ้ยสัตว์สันดาน
โอ้ยไอ้เชี่ย
แบบว่า
อู้
เจอกูแน่
ไอ้มันแล้วตีกูไอ้เหี้ย
มา
อู้
ไอ้เหี้ยฮานะซ่าพวกมี
ดัน
ชาร์จ
ตัว
ไอ้เชี่ยทางกระสุนหมด
โอ้รถถังนี่
หลังมาตัวครับ
หัวโผล่มาแล้ว
ได้อยู่
แกทำร้ายใครหลงว่าเยอะ
สัก 40 วิ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยตัวโหดเลยสัตว์
ลูกสอง
สวย
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ่ะโอ้โห
แท็ก อยู่แท็กใต้ตีน
20 วิ
มีโอกาสตายสูง มาแล้ว
ขวา
ไม่เป็นไรครับเอาคุณ
ไว้
หลัง
เอามา
ไม่ใช่หลังหรอวะ
กูไม่ต้องคิดแล้วโฟรัดเข้าไปเลย
เออเนี่ยลงบันไดไปแล้ว
โอ้
เยอะ
เออ คานาลหรือขนม
แบบว่า
เออ
ดาวก็เหมือนกัน
เอตาย เรื่องพูดคำนี้คือไอ้เหี้ยศรัทธาโอ้โหเหี้ยผูกเหลาด้วยว่ะ โมงแล้ววะพรุ่งนี้ทำงานด้วย
จะหาเธอยังได้ ก็กลับมา
Call down the reckoning, bring back hope and peace, restore our glory to live forever. Call down the reckoning to bring back hope and peace, restore our glory to live forever. Bring down the dark regime. I know how to unleash eternal power. Lead us to order. I am the light bringer.